วันนี้ ดาวน์โหลดคู่มือมาดูนะครับ ของ L-39 ก็ปรากฏว่า มุมเปิด aileron นะครับ flap aileron แล้วก็ rudder elevator นะครับ ผมตั้งตอนแรกนี่ over spec หมดเลยนะครับ โดยเฉพาะ elevator เนี่ย เขากำหนดให้สูงสุดแค่ 13 มิลนะครับ ก็ผมเซตขึ้นไป 20 กว่ามิลนะครับ 20 กว่ามิลก็ทำให้ elevator มันไว พอมันไวเวลา landing เนี่ยขยับนิดเดียวมันกระโดดเลยนะครับ ก็เลยต้องมาไล่ตั้งใหม่นะครับ ตั้งมุม แต่ละมุมใหม่ ก็โอเคแล้วครับ ตัว elevator นะครับ ผมตั้งโดยใช้ประสบการณ์นะครับ ในการเซตลำครั้งแรกนะครับ โดยไม่ได้ ไปเปิดดูในคู่มือนะครับ ปรากฏว่าสเปค การยกนะครับ สูงสุดเนี่ย เท่าที่วัดได้นี่ประมาณ 28 มิล ครับแต่ในคู่มือเขากำหนดแค่ 13 มิลเองนะครับ Maximum เขาเรียก Maximum Large Scale นะครับคืออัตรายกสูงสุดนะครับ ในตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจนะครับ ผมไปเซต ตัววิทยุตั้งค่า Dual Rate 90% นะครับ ลดมา 10% แล้วก็ Exponential ประมาณ 5-10% ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งปรากฏว่า มา landing จริงๆเนี่ยมันกระโดดเป็นกบเลยครับ มันยังไวอยู่นะครับ ก็เลยไปดู ในคู่มือที่ว่าเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าผม set over spec มากไปแล้วก็ รู arm servo นะครับ จากโรงงานเนี่ยเขาใส่มารู arm servo สูงสุดเลยนะครับ ตรงปลายสุด ซึ่งมันอัตราการกวาดมันจะไวแล้วก็สูงมากนะครับ ก็ต้องย้ายมาใส่รูที่2นะครับทำให้อัตราการกวาดนี่มันลดลงนะครับ ความไวนั้นลดลง แล้วก็ สิ่งที่ ต้องเซต เพิ่มก็คือ ค่า dual rate นะครับ จากเดิมเนี่ยตรงนี้เนี่ย 90% นะครับ ผมต้องลดเหลือ 75% นะครับ แล้วก็เพิ่ม Expo เข้าไปนะครับ จากเดิมประมาณ 5-10% ผมต้องเพิ่มเป็น 25% เลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยค่า 90 แล้วก็ 5-10% เนี่ย ผมใช้เซตในเครื่องบินปีกนะครับ เครื่องบินใบพัด ซึ่งปกติแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าลำนี้เนี่ยตามค่อนข้างไวก็เลยต้องลดลงนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือช่วงที่เรา landing นะครับ ของเดิมเนี่ยพอ up elevator นิดเดียวมันกระโดดพรวดเลยนะครับ แล้วก็ช่วงที่อยู่ใน line landing เนี่ยคันเร่งนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยจากค่าโรงงานนะครับใน speed เนี่ยก็จะตั้งเป็น linear นะครับ ตั้งเป็นตรง แต่ว่าพอเราเลี้ยงคันเร่งอยู่ที่ 20-30% นะครับ เพื่อจะ landing ก็ปรากฏว่าไอ้แรงดันที่ออกปลายท่อนะครับ duct fan นี่มันพุ่งพรวดเลยทำให้ผสมกับอัตราการ up elevator มันไวนะครับทำให้มันกระโดดเป็นกบเลยนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ throttle curve นะครับมาช่วยนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการ set throttle curve ในพวกประเภทฮอเฮลิคอปเตอร์นะครับมาช่วยนะครับ เพื่อให้ curve คันเร่ง 20-30% มันตกท้องช้างนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นไปนะครับทำให้ช่วง landing ตรงนี้เนี่ยเวลาเราเบิ้ลคันเร่งเนี่ยมันจะตอบสนองช้าลงนะครับทำให้ landing ได้ smooth ขึ้นนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาอาการ elevator ไวนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราไม่ควรจะพลาดก็คือได้ลำมาใหม่นี่ควรจะเปิดดูคู่มือแล้วก็เซตตามคู่มือเป็นหลักนะครับ ก็จะทำให้การบินง่ายขึ้นนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ